เข้าสู่เนื้อหาหลักกันสักทีนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Cyberpunk หลายคนทราบว่าเกมมัน bug เยอะมาก เราจะมาดูกันว่าในมุมมองของของโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยเราดูว่า bug นี้มันเกิดจากอะไรเผื่ออย่างน้อยจะได้เรียนรู้ว่าเทคนิคในการทำเกมที่เราเล่นกันอยู่ในทุกๆวันเนี่ยนะมันมีอะไรบ้าง แต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองไม่ได้ซื้อ Cyberpunk ไม่เคยเล่น Cyberpunk งั้นผมจะมามองในรูปแบบคนนอกล้วนๆ ผมไม่ได้พูดถึงคุณภาพของตัวเกมไม่ได้มารีวิวเกมนี่ไม่ใช่ในอาร์มรีวิวเราจะมาสนุกไปกับ bug ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็มาเอาความรู้เรื่องของการพัฒนาเกมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดาล้วนๆแต่มันก็ไม่น่าจะหนีจากนี้หรอกนะ มา Cyberpunk เพลงมา คืออย่างนี้ Cyberpunk เป็นเกมที่เขาเรียก ambitious หรือว่าทะเยอทะยานมากๆนะครับ จะมีระบบหลายอย่างเป็นเกมแบบในอุดมคติเว้ย คือเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนกับคุณจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกนั้น แล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตในเมือง Night City แบบว่าของจริงอ่ะ คุณจะ roleplay คุณจะนั่นนู่นนี่ คือมันจะต้องเป็นเกมที่ดีมากแน่ๆนะครับ และนั่นก็คือเป้าหมายของ Cyberpunk สิ่งที่ Cyberpunk อยากจะเป็นใช่ไหมครับ
To Jurassic Park.
<laughs> อันนี้หาจริง อ่ะ
From all facets of life.
แต่เราจะเริ่มเราจะเริ่มกันตรงนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้คือ gameplay trailer ใน อี ทรี ที่เอาออกมาขายโฆษณาในตอนนั้นว่า โอ้โห เมือง Night City แม่งแบบว่าดูคึกคักทุกคนแม่งจะแบบว่า
All living their lives within a full day and night cycle.
นะ อันนี้คือของจริง <laughs> คือตอนแรกอะเกมเขาออกแบบมาเพื่อที่จะตัวละครแต่ละคนก็จะมีชีวิตของตัวเองเช้ามาตื่นไปทำงาน เย็นกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะ City Skyline ก็ทำแต่ว่าปัญหาคือสเกลมากกว่า ถ้าเกิด เอ็น พี ซี ทุกตัวมีที่มาที่ไปมีสิ่งที่ต้องทำทุกวันในสเกลที่เขาทำที่ อี ทรี เนี่ยมันทำได้ อันนี้รู้มาว่าตอนที่เราทำใน อี ทรี เนี่ยเกมมันก็มีแค่เนี้ยมันไม่ได้มีเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือมีแค่โซนเนี้ยพอเราขยายส่วนอื่นๆแล้วมีเพิ่มเติม เอ็น พี ซี Quest เมืองที่ขยายขึ้นมาปั๊บมันทำค่อนข้างยาก เพราะว่าทรัพยากรมีจำกัดใช่ไหมครับ คุณก็ต้องตัดบางอย่างออกตัดอะไรดีอะก็ตัดไอ้สคริปต์ไอ้พวกนี้แล้วกัน คือพอ เอ็น พี ซี ทุกตัวใช้สคริปต์เดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ลด Memory Footprint ใน แรมของเราได้ เพราะว่ามันโหลดครั้งเดียว แล้วมันก็ใช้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  เราเห็น เอ็น พี ซี ในเมืองใน จี ที เอ เนี่ยทำดีมากเลยเอาจริงๆ จี ที เอ ทำดีทุกอย่างครับ จี ที เอ ไฟว์ เป็นเกมที่เขาเรียกว่า polish ก็คือเกมที่แบบขัดเกลาออกมาอย่างเนียนสวยงาม bug ไม่ค่อยเจอ นั่นเป็นเพราะว่า Rockstar นะมีประสบการณ์ในการทำเรื่องพวกนี้มาตลอดตั้งแต่ จี ที เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับดังนั้นเขารู้ว่า อะไรเทคนิคต่างๆที่ใช้เนี่ยมันทำได้ ทีนี้เกมที่ที่จะเป็น Open World ขับรถแบบ จี ที เอ เนี่ยมีเยอะขึ้นมามากไม่ว่าจะเป็น Saints Row Watch Dogs ใช่ไหมครับ คุณก็เห็นว่า Watch Dogs มันเป็นยังไงอะเกม Look and Feel เหมือนกันแต่ว่าระบบขับรถระบบ เอ็น พี ซี มันไม่เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่าเขาขาดประสบการณ์ในการทำเรื่องพวกนี้ ซี ดี Projekt Red ที่กระโดดมาทำ Cyberpunk เป็นเกมแรกอะที่มันต้องใช้เมืองอะไรแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าประสบการณ์เขายังไม่พอเขาก็ต้องลองผิดลองถูกแต่แหมแต่สเกลเขามันใหญ่เกินไปด้วยนะครับเป็นอะไรที่แบบทะเยอทะยานมาก แล้วสุดท้ายก็ต้องมาตัดออก ผมคิดว่า Developer ก็ไม่อยากจะตัดออก ผมเชื่อว่าถ้าให้เวลาทำเยอะกว่านี้มันทำได้ เพราะว่าคุณจะต้องขายเกมทั้งหมดไม่รู้กี่แพลตฟอร์ม ปกติแล้วค่ายใหญ่ๆเนี่ยจะทำผลิตเกมมาจากคอนโซลก่อน แล้วค่อย port มาลงคอมพิวเตอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอนโซลเนี่ยสเปคมันต่ำ ถ้าเล่นบนคอนโซลได้เล่นบนคอมพิวเตอร์ได้แน่นอน แต่ Cyberpunk มาอีกทิศทางหนึ่งก็คือ ต้องทำให้มัน look and feel good ในคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วค่อย port ไปลงคอนโซล ซึ่งอันนี้ผมชอบนะ คือหมายถึงว่า พี ซี first นะครับ เหมือนที่ทำบอกอเมริกา first ก็คือ พี ซี first เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะว่าเกมคุณจะสวยงามมากจริงๆ แต่ว่าเวลา port ไปเนี่ยมีปัญหาอย่างที่เราเห็นกัน base PlayStation โฟร์ การออกแบบระบบพวกนี้มันจะต้องมาตั้งแต่ Engine Design และ Design ในกระดาษนะครับ ก่อนที่จะลงมาทำคอมพิวเตอร์อีก เพราะว่าการ Optimization เนี่ยมันจะต้องทำตั้งแต่รากหญ้าเลยเว้ย มันจะต้องคิดล่วงหน้าว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะแดกสเปคน้อยที่สุด แล้วถึงค่อยๆสร้างขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสร้างเอาเดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ได้แปะไปก่อนแปะไปก่อนเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แปะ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 ไปปุ๊บเวลาคุณจะแก้เนี่ยนะครับมันจะพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ถ้าเราถ้าให้ผมเดาอันนี้ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ถ้าให้ผมเดาก็คือเกิดจากการตัดทิ้ง เพราะว่าเพื่อการลด memory footprint world คือ map ของเกมนี้เนี่ยสวยงามมาก คือเกมนี้จะเป็นเกมที่ดีถ้ามันไม่ bug เรื่องของเนื้อเรื่องเรื่องของอะไรทุกอย่างทำดีมากเลยนะ แต่ว่ามันจะมาขัดจังหวะตอนที่มัน bug ใช่ไหมครับ แล้วเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในโลกโลกนั้นอยู่แล้วอยู่ดี bug แม่งเกิดขึ้นมาแล้วแบบเอากูหมดอารมณ์เลย <laughs> อันนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคหลอกตาที่ ที่ทุกเกมก็ใช้กันแหละนะ อันนี้ อันนี้ก็ทีมงานเก็บรายละเอียดอ่ะผมคิดผมคิดว่าไอไอเนี่ย ผมพอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ การที่รถแม่งพุ่งเข้าไปในกำแพงนะครับ ผมเดาได้ว่ามันมีการเปลี่ยน map เกิดขึ้นนะครับมันจะอาจจะมีเวอร์ชันหนึ่งที่ set map ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย artist หรือ map designer เนี่ยเสือกเปลี่ยน map พอเปลี่ยน map ปุ๊บ คนที่จัดวาง vehicle หรือจัดวาง object ต่างๆใน map เนี่ย ไม่ได้ไปรื้อทุกสคริปต์ดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับไอ้รถมันก็เลยวิ่งเลนเดิมนะครับ แล้วเลนเดิมเป็นไง ชนกำแพง เดี๋ยวเราจะเห็นตัวอย่างนี้ต่อไปในคลิปเราจะเห็นว่ามันจะมีรถที่แบบว่าขับชนกำแพงตลอดเวลานะครับ อันนี้คือเพราะว่า path เนาะคือการที่เราเซตเส้นทางไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ทีม map design มาเปลี่ยน map มันก็เลยขับชนกำแพงอยู่อย่างนั้นทั้งเกมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองดู อันนี้น่าจะเป็น default texture นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรียกหาไฟล์ไหนแล้วไม่เจอให้มาโหลดไฟล์นี้ อันนี้เป็นปกติเวลาเราทำเกมอยู่แล้ว ก็คืออาจจะเกิดขึ้นมีคนเปลี่ยนชื่อไฟล์ texture หรือเปล่า อ่า artist อาจจะอัปเดตไฟล์แล้วเปลี่ยนชื่อ แล้วพอตัวเกมตัวโปรแกรมเมอร์ไปเรียกใช้ไฟล์ชื่อเดิมมันไม่มีแล้ว มันก็เลยไปโหลดไฟล์ default ก็คือไฟล์ missing มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับ มันเป็นเทคนิคเวลาที่เราเราจะผลิตเกมอยู่แล้วใช่ไหมว่าอ่ะถ้าเกิดว่าคนที่จะมาตรวจ quality control คิว ซี ก็จะรู้ว่า เฮ้ย อ๋อเนี่ย texture นี่ไม่มีนะเกิดอะไรขึ้น texture นี่เกิดอะไรขึ้น มันก็จะสามารถที่จะคุยกันได้ แต่ไม่รู้ว่าหลุด คิว ซี ออกมาได้ยังไง <laughs> เหมือนเดิม อันนี้มันเคยเป็นทางเดินมาก่อน ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเหมือนแบบเล่าเรื่องผีอ่ะ เข้าใจว่า ตรงเนี้ยมันเคยเป็นทางผีผ่านมาก่อน แล้วแกมาสร้างอะไรทับ ผีก็เดินทางเดิม เหมือนกัน <laughs> มึงมึงเปลี่ยนแบบไม่บอกกู แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของ Physics Engine นะครับ เพราะว่าทางเดินมันกำหนดมาแบบนี้ ตัว เอ็น พี ซี หรือตัว Object ก็ต้องพยายามที่จะเดินผ่านทางนี้ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามนะครับ มันก็เลยบรึบ <laughs> นะ <laughs> เนี่ย อ่ะ เองดู <laughs> อันนี้คือปัญหาเดียวกันหมดเลย <laughs> อันนี้กูไม่รู้ แต่อันนี้คือปัญหาเดียวกันหมดเลย ก็คือ pathing นะ แล้วมาอีก เพราะว่ารถก็จะขับแบบเดิมๆ อ่ะ อันนี้ไม่ shaky detection อันนี้กูไม่ นี่ ไอเรื่องคนลอยเนี่ยนะครับ มันมีสาเหตุของมันอยู่ เวลาเราทำเกมเนี่ย มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือพื้นที่ที่คน player เห็นจริงๆ พื้นที่พวกนี้เนี่ยมันมีความละเอียดสูง เพราะมันต้องแปะ texture มันจะต้องมีการปิดเข้ารูปนั่นนู่นนี่ใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาที่เราเอามาทำ interact กับ Physics Engine เนี่ย มันจะใช้พลังในการคำนวณมาก เพราะว่า triangle มันเยอะ Dev เนี่ยก็เลยทำพื้นอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นพื้นที่มองไม่เห็น เป็นพื้นใสๆที่ไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งนั้น มีจำนวน triangle ต่ำเพื่อที่จะทำให้ลดการคำนวณของ Physics Engine สมมุติว่าพื้นมันแบบยุบลงไป มันมีหลาย triangle มันก็ต้องคำนวณการชนหลาย triangle ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นแบบโง่ๆ คำนวณแค่ triangle เดียวเท่านั้น ทุกๆ พื้นที่คุณเห็นหรือกำแพงที่คุณเห็นเนี่ย มันจะมีกำแพงที่คุณมองไม่เห็นอยู่เวลาเราสร้างเกม ทีนี้มันก็มีเวอร์ชันหนึ่งที่ไอไอไอพื้นใสเนี่ยนะครับ มันออกมาตรงกับพื้นที่ player เห็นใช่ไหมครับ แต่แน่นอนมึงเปลี่ยน map มึงเปลี่ยน map ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มึงเปลี่ยน map map ที่ player เห็นแม่งยุบลงไปแล้ว แต่พื้นใสยังอยู่จุดเดิม มันก็เลยเกิดเหตุการณ์คนลอยแบบนี้ขึ้น เราจะเห็นปัญหานี้บ่อยๆใน Cyberpunk ผมผมไม่รู้จริง อ่ะ นี่แต่ก่อนมันเคยมีอะไรบางอย่าง แต่ว่าพอเวอร์ชันตัดจบปุ๊บ dev บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว กั้นกำแพงทิ้งไปเลย ไม่ได้คุยกับทีม เอ ไอ รถอีกแล้ว <laughs> ทะลุ ขับทะลุเลยพอขับทะลุปั๊บ รถทะลุ แต่ไอ้เหี้ย object พวกกระจกที่อะไร ล้อ ประตู <laughs> คือฟิสิกส์มันยังทำ hit detection อยู่ คือทุกอย่างมันเตรียมไว้แล้วเห็นปะคือมันมันเตรียมไว้ว่าแบบมันจะมีขยายต่อได้ เกมมัน โอเค อันนี้นะครับ เกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนสร้างเกมเนี่ยคนจะเคยเห็นภาพแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว กำแพงในเกมนี้มันด้านเดียวนะ คือหมายถึงว่าภาพที่คุณเห็นว่าเป็นตึกๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี texture มันก็เป็นแผ่นอะไรไม่รู้แล้วคุณก็แปะ texture ก็คือพื้นผิวให้มันเป็นสีนี้ใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปะนะ เวลาคุณแปะ texture คุณแปะด้านเดียว พอไม่ได้แปะปั๊บ ถ้าเกิดว่าคุณมองออกมาจากอีกด้านหนึ่งเนี่ยทะลุไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่หลังกำแพง แล้วคุณมองออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยกำแพงนี้ก็จะไม่มี แล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อ render distance นะครับ ซึ่งพอตรงนี้คุณเห็นคุณเห็นปัญหา คุณเห็นไหมว่า object ที่เขาโหลดทิ้งไว้อะมันเยอะมาก ในช่องนี้เราคุยกันไปหลายรอบแล้วเรื่องของการทำ level of detail เนาะว่าอะไรก็ตามที่ตามองไม่เห็นเนี่ยไม่ต้อง render ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถพวกเนี้ยมันเป็นรถทั้งหมดในเกมเลยมั้งเนี่ย ปรากฏว่า render ทุกคันเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าแรมคุณพออะมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ย มันไม่ดีกับเรื่องของ optimization เนาะ มันก็มันแล้วแต่ทีมงานว่าเขายังไงแต่ว่านี่แสดงให้เห็นว่ารถแทบทุกคันในเกมเนี่ย render ตลอดเวลา <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ก็คือเรามอง texture ออกจากข้างหลัง ซึ่งไม่มี texture ก็ทะลุไปเลย อะไรที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือด้านที่มันหันเข้ามาหาเรา คนทำเกมปกติรู้ดีนะครับ คนทำเกมสามมิติ แค่ปกติแล้วเนี่ย player จะไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างใน object ได้ เพราะว่าพอเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้ เราจะเห็นแบบนี้ในกรณีที่ player ใช้ cheat หรือว่าบางทีมัน bug แล้วคนเข้าไปในจุดที่ไม่ควรจะเข้าไปก็จะเห็นเออเหมือนเหมือน bug เอส เอฟ เวลาคุณเข้ากล่องไปอะไรอย่างนั้นแหละ อ่ะ ตกแบบเป็นเรื่อง common ก็คือตราบใดก็ตามที่คุณไม่ได้เหยียบพื้น gravity มันมันมันตกตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าเกิดพื้นคุณรั่ว หรือมีอะไรที่เด้งคุณให้ไปในจุดที่มันไม่มี hit detection คุณก็จะร่วงลงจาก map เป็นทุกเกม ทุกเกมเป็นอย่างนี้หมด ใต้ดินทุกเกมเป็นอย่างนี้หมด แต่ว่าทุกเกมเขาเขาระแวดระวังว่าแบบ player จะตกลงไปไม่ได้นะเว้ย <laughs> มันพวกหนักแผ่นดิน โดนธรณีสูบ ร่วงลงไปครับ อันนี้ texture โหลดไม่ทัน ตรงนี้เป็นสะพานเพราะเราเห็นตอม่อนะครับ ตรงนี้เป็นถนนแน่ๆ ก็อย่างที่ว่านะครับ ก็คือตัวระบบ hit detection ของพื้นใสเนี่ยมันทำงาน เพียงแต่ว่าระบบให้ player เห็นที่เอามาหลอก player หลอกตา player เนี่ยมันโหลดไม่ทัน ทำไมมันถึงโหลดอย่างอื่นทันแต่สะพานไม่ทันครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ ซี ดี Projekt Red ต้องตอบ มัน optimization อะเข้าใจปะคือทุกคนรู้ว่าแก้ยังไง แต่เราก็ไม่รู้ว่า engine เขาเขียนมายังไง เราก็จะบอกเขาไม่ได้อะครับว่ามันเป็นยังไง บางทีมันอาจจะต้องแก้ที่ engine บางทีมันอาจจะต้องแก้ที่ algorithm อันนี้ผมไม่รู้นะมันแต่มันก็เป็นเรื่องยากของ Open World อีกนะ สมมุติว่าคุณไม่อยากจะโหลดอะไรเลย หมายความว่าทุกอย่างต้อง stream stream คือการโหลดตอนที่คุณเข้าไปใกล้ เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ คุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นเกมสมัยก่อนนะเวลาคุณออกจากตึกมาก็รอโหลด loading screen ใช่ไหมครับ อย่าง จี ที เอ เนี่ยขนาดถ้าเกิดคุณ warp ไกลๆอ่ะคุณยังต้องโหลดเลยแบบ fast travel คุณยังจะต้องโหลดเลย เพราะว่ามันโหลดไม่ทันจริงๆ รอให้โหลดเสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้ แต่ว่า Cyberpunk เลือกที่จะเป็นเกมที่ไม่มี loading screen พอไม่มี loading screen แล้วเนี่ยโหลดทันไม่ทันก็แล้วแต่ hard disk หรือว่า เอส เอส ดี จะปราณี พอคุณต้องโหลดทุกอย่างตลอดเวลา คุณก็ไม่รู้ว่าอะไรควรที่จะเป็นลำดับก่อนหลัง หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่โหลดไม่ทันก็ได้ mem มันอาจจะเต็มแล้ว หมายถึงว่าคุณมี mem เท่านี้แต่ว่าคุณต้องเข้าแบบใหม่แล้ว ปกติแล้วก็คืออะไรที่ไม่เห็นก็จะทิ้งก็จะคืนคืน memory ไปใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้หมดเลย โหลดเพิ่มไม่ได้แล้ว โค้ดสั่งให้โหลดแต่กูโหลดเพิ่มไม่ได้แล้ว กูก็ไม่ไม่โหลดก็เลยกลายเป็นสะพานว่าง แบบที่เราเห็นกัน คือบางทีตัวเกมอาจจะสั่งให้โหลด แต่ engine บอกว่ามันไม่มีที่ให้โหลดแล้วนายจ๋า <laughs> ไออันนี้จะเห็นได้ชัดเจนสุด เราจะเห็นได้ว่ามันโหลดทีละ object เลยนะ object ของเราเนี่ยมันแยกส่วนตัว แยกส่วนส่วนแขน แยกส่วนหัว น่าน่าจะคอนโซลโหลดไม่ทัน ใช้ฮาร์ดดิสก์ <laughs> ขนาดขนาดปาดไอ้น้ำไอ้น้ำยังโหลดไม่ทัน <laughs> มันโหลดไม่ทัน
Get everything you need?
อ่ะโต๊ะโหลดไม่ทัน โหลดแต่ตัวโมเดล แล้วก็ต้องเล่นเลย เพราะแอนิเมชันสั่งเล่นแล้ว ตัวโมเดลยังไม่มา เดี๋ยวโมเดลตามมา
Yo también te quiero, ma.
<laughs> บ้านดินน้ำมัน อันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับ คือโหลดไม่ทัน ผู้กำกับสั่ง action แล้วจริงๆเออแต่แต่นักแสดงยังโหลดไม่ครบเลยนะครับ ไม่เป็นไร ไปเลย
Yeah, about time, Holmes.
เห็นไหมพอโหลดพอโหลดพอโหลด level of detail เสร็จมันก็มันก็ สวยนะ
Yo también te quiero, ma.
เกมปกติเนี่ยจะมี loading screen เพื่อให้พวกนี้โหลดเสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นใช่ไหมครับ แต่ Cyberpunk เลิกไม่ทำอย่างนั้น ก็ตามนั้น
At this stage of the production, we are at the moment when we are like optimizing the most and putting lots of work into like finding ways, okay, how to make
Oh my god texture พื้น เพิ่งโหลดเหรอ
we are like optimizing the most and putting lots of work into like finding ways.
เออ จริงด้วยว่ะ ทุกคนคุณจะเห็น
Production, we are at the moment when we are like optimizing
texture มันค่อยๆ โหลดเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณดูตึกพวกนี้เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆ เปิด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 มา ปรากฏว่ามึงโหลด texture ตึกข้างหลังก่อน ก่อนพื้นข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ
the most and putting lots of work into like finding ways, okay,
ดูดิ เอ้ย
how to make
Four-hour session of Cyberpunk twenty seventy-seven.
I'm getting to play Cyberpunk
อ่ะก็คืออันนี้เขาพูดถึงว่าแบบก่อนที่จะ release เขาก็ชวนพวกอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปเล่นนะ แต่ว่าชวนเข้าไปเล่นเนี่ยก็คือคอมน่าจะเครื่องละสองแสนนะคือเข้าใจป่ะ คือจัดเต็มนี่คือ Cyberpunk as it should be นะครับ เพราะว่าทุกอย่างใส่เต็มจริง ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันโหลดทันมันก็เล่นได้ มันก็เล่นง่ายใช่ไหมครับ
Ain't gonna be easy.
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาแล้ว นี่คือ basic ของเกมที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ก็คือแอนิเมชันของตัวละครเนี่ยมันมีอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวโมเดลใช่ไหมครับ กับส่วนที่เป็นตัวกระดูกหรือว่า rig สองตัวนี้แยกกันฮะ ถ้าเกิดว่าโหลดโมเดลมาไม่มีแอนิเมชันโมเดลก็ยืนนิ่งๆ อย่างเช่นท่ามาตรฐานก็คือท่า T pose ใช่ไหมที่เราที่เราเห็น T pose ก็คือเวลาเราปั้นโมเดลเราปั้นท่า T pose อยู่แล้ว เวลาเราโหลดโมเดลมาก็จะมาท่านี้เลย แล้วก็ใส่ rig หรือว่ากระดูกแอนิเมชันเข้าไปมันก็จะขยับได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโหลดมาโมเดลโหลดแอนิเมชันไม่ทันก็จะขึ้นมา นี่เลยฮะ ก็อารมณ์เดียวกัน อันนี้น่าจะค้างแอนิเมชันเดิมไว้ว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> แน่ อันนี้อันนี้เท่อะคืออันนี้เนี่ยผมอธิบายได้ อันนี้ผมอธิบายได้ คือโมเดลอะเวลาที่คุณโหลดอะคุณจะโหลดโมเดล แล้วคุณก็จะเซตตำแหน่งมันเว้ย ทีนี้ผู้กำกับสั่ง action แล้ว โมเดลยังโหลดไม่เสร็จรถไปแล้ว โมเดลเพิ่งโหลดเสร็จ โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วค่อย set position แม่งก็เลยฟรึดตามมา <laughs> เปิดประตู <laughs> มึงเปิดประตูด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้ตรงนั้นในเกมมันควรจะเป็นยังไง มันควรจะมันควรจะรับคนขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง เหมือนกับว่าแบบจอดรับเพื่อนตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ โอ เค
See you in the major league.
ระบบ Ragdoll ของเกมเนี้ยแม่งคือนรกมาก แล้ว Physics Engine อะอย่าง จี ที เอ อะ Physics Engine มันออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ไอเวลาที่ตัว Object มัน interact กับ Physics Engine เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไป react กับจุดบางจุดแล้วมันมัน bug แล้วมันจะแบบมันจะออกมาแปลกๆนะคอยดู
Jack.
เนี่ย เนี่ย คือไม่ไม่ไม่มีแรงไม่มีแรงอะไรกระทำมันเลยนะเว้ย เป็นแค่ Object สองอันที่ interact กันนะครับ ก็คือตัว Ragdoll ตัวคนกับตัวรถใช่ไหมครับ มันสามารถเกิด chain reaction ได้เว้ย ถ้าเกิดไอตัวนี้ขยับ มันก็ไปสร้างแรงกระเพื่อมให้รถ แล้วก็รถกระเพื่อมกลับ ไอ้ที่นี่ก็กระเพื่อมกระเพื่อมกันไปกระเพื่อมกันมา ยีดเลยฮะ บิน เพราะว่าระบบฟิสิกส์ในเกมเนี่ยมันมันไม่ มันไม่ต้องสมจริงอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะต้องเวอร์ๆหน่อย พอมัน interact กันแบบนี้ปั๊บเนี่ย อยู่ดีๆรถก็ลอย
Leagues, Jack.
แตว <laughs> เวลาออกมาจากรถก็ต้องเล่นแอนิเมชันนี้ตามสคริปต์ที่ถูกต้อง แต่ว่าไม่ได้เช็คว่ารถคว่ำหรือรถหงายไง เข้าใจป่ะ พอพอเล่นแอนิเมชันเสร็จปุ๊บ ก็เซตตำแหน่งก็จะไปยืนอยู่ข้างรถ <laughs> ก็ถูกต้องแล้ว รถระเบิด เออ ก็ถูกต้องแล้วทำตามคำสั่งทุกอย่าง
Reportedly been plagued with bugs and crashes.
นะ crash แบบนี้เนี่ยผมเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นเรื่องของ memory leak นะครับ ก็คือมีรายงานมาว่าเล่นไปสักชั่วโมงหนึ่งเกมจะ crash เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ memory leak และ memory leak คืออะไร ภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือคุณใช้ Memory บางอย่างแล้วเวลาที่คุณเลิกใช้แล้วคุณไม่คืนคุณอม พอคุณอมปั๊บยิ่งคุณอมเยอะๆไออันใหม่ที่มันต้องใช้มันก็โหลดไม่ได้เพราะมันโหลดไม่ได้ปุ๊บมันขอ memory เพิ่ม ระบบปฏิบัติการบอกว่าไม่มีแล้วหมดแล้วบึ้ม malloc error นะครับก็ segfault crash กันไปก็เลยเป็นอย่างนี้เรื่องของ memory leak เป็นเรื่องสำคัญทุกโปรแกรมแหละโปรแกรมเมอร์รู้กันโปรแกรมคุณมี memory leak ไหมคุณจอง memory แล้วคุณคืนหรือเปล่านะถ้าเกิดคุณไม่คืน run run ไปสักพักก็บึ้ม อ่ะ ไอ้ spawn ตำรวจในสันขวานนะ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าใครเขียนโค้ดตรงเนี้ยน่าตีให้ตายมากๆอยู่ดีๆตำรวจโผล่มาข้างหลัง
The cops spawn behind you, not even around the corner. No,
เนี่ย
directly behind you.
Terminator เฉยเรื่องของระบบ spawn ตัวละคร เอ็น พี ซี ในเกมเนี่ยนะครับเขาทำได้กันมา สิบยี่สิบ ปีแล้วนะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยเช็คว่า player มองอยู่เปล่าถ้า player มองไม่เห็นก็ spawn ถ้าเกิดคุณฉลาดขึ้นมาอีกนิดนึง คุณก็ spawn ให้มันไกล player หน่อย แล้วก็มี waypoint ให้เดินเข้ามา เกมที่ทำได้ดีมาก เช่น Left four Dead Left four Dead เนี่ย เวลา spawn ซอมบี้ก็เขาก็ spawn แค่แบบมุมข้างหลังกล้องแค่นั้นเอง จริงๆ มันมันไม่ซอมบี้ไม่ได้วิ่งมาจากบ้านนะครับ ซอมบี้เพิ่งเกิดเลยแต่เองไม่เห็นไง เกิดแบบหลังกำแพงอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งออกมาเป็นฝูงเลย แต่ในมุมมอง player ก็คือแบบสมจริงมากโอ้โหซอมบี้แม่งออกมาจากมุมตึกเป็นฝูงเลยว่ะเฮ้ยใช่ป่ะ Left four Dead ที่เกมสิบ สิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะ อันนี้ อันนี้ผมอธิบายได้ เวลาที่คุณเล่นเกมแบบ first person การที่จะทำให้มือของคุณนะมันดูดีในมุมมอง first person น่ะมันจะต้องบิดท่าตัวละครแปลกๆ เสมอเสมอ คือที่เราเห็นว่า first person มือสวยๆเนี่ยจริงๆ ข้างหลังบิดอยู่ไง แต่ player ไม่เห็นไง ปัญหาของเกมนี้ก็คือเงา เงาเสือก อาร์ ที เอ็กซ์ on ไง เสือกใช้เงาสะท้อนจริงๆ ก็ก็เป็นอย่างนี้ไป เห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเองไม่ดูเงาอะถ้าเองไม่ดูเงาเองดูมืออะมัน make sense นะเกมเองดูแค่มืออะมัน make sense ในมุมมอง first person แต่พอเองไปดูเงาแล้วว่าโมเดลเองทำอะไรอยู่อะมันก็เลยดูแปลกๆ แต่ทุกเกมใช้เทคนิคแบบนี้หมดนะครับ มันผิดที่ อาร์ ที เอ็กซ์ on you know dynamic shadow เนี่ย คือแอนิเมชันมือเฮ้อเฮ้อเฮ้อแต่ตัวละครไม่จะทำแบบ <laughs> อ่ะ อีกแล้ว อาร์ ที เอ็กซ์ on ดูมือฮะว่ายน้ำปกติฮะ เอ้ย make sense แต่แต่มึงเป็นนกกระเรียนเลยหลังไม่ใช่เป็นนกกระเรียนเลย คือถ้าเทียบกับ จี ที เอ แล้วโลกมันดูมีชีวิตชีวากว่าเนาะ มันดูไม่โง่อะมันดูแบบเออ พอเชื่อได้ ถึงแม้ว่าแสงเงาจะไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ on ก็เถอะ คือเรื่องของระบบระบบโลก ระบบ เอ็น พี ซี ระบบรถ ระบบอะไรอย่างเงี้ย จี ที เอ เขาทำมาเยอะแล้วเขาเขาเซียนมากเรื่องพวกนี้ ในขณะที่อันนี้คือมันแบบ เอ ไอ มันเป็นแบบสคริปต์โง่ๆเลย ก็คือไปไม่ได้ก็ไม่ไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Lego City Lego City รถเบียร์ ไป <laughs> Ghost Rider รถมันยังก็รถมันยังขับได้อยู่ มันก็เข้าได้ดิ ก็รถมันยังไม่พังอ่ะ
โกสต์ไรเดอร์
คือมันไม่เสร็จเข้าใจป่ะ คือเกมมันทำมาแล้วแหละ แล้วคนทำ map มันเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบบางทีมันยังไม่เสร็จอ่ะ มันออกแบบมาไว้เพื่อที่จะขยาย มึงเข้าใจเปล่า เออ มึงจะเอาแบบนี้มันเป็น bug ไม่ได้ คือมันเป็น work in progress เรียบร้อยตรงไหม <laughs> กูว่า ตอนนี้ก็มีนี่ระบบโหลด เอ็น พี ซี ที่มองไม่เห็นน่ะ ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นก็ไม่ render ไง แต่ถ้าเกิดเรากลับมามองเห็นอีกทีนึงก็ไม่กลับมาแล้วไง เนี่ยมองมองไม่เห็นแล้ว ไม่ต้อง render ถูกป่ะ ถูกไง optimization ถูกป่ะ ผมทำถูกป่ะ ถูกผ่านเข้าไปอีกทีอ๋อเดี๋ยวโหลดกลับมาไม่ทันอ่ะดี ผมไม่รู้ว่าเขาทำลายทิ้งเลยหรือว่ายังมีอยู่แต่ไม่แสดงผล ไอ้ไอคนนี้ยังรอดไง ไอคนนี้เมื่อกี้รอด คิดว่าอีกทีหนึ่งจะรอดไหม ไม่รอด นั่นแหละ <laughs> หายอย่างเร็ว <laughs> bug ที่แท้จริง คือคนแม่งติดกับรถเข็น คือก่อนตายอ่ะมันเกาะรถเข็นอยู่ใช่ป่ะ object มัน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 เกาะกันอยู่เว้ย ทีนี้เราพอเราไปแบกไอ้นี่ปุ๊บ เราก็เกาะไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เกาะรถเข็น มันก็เลย กลายเป็น <laughs> คือตอนตายมันแค่แค่ลืมเคลียร์เฉยๆ object มันเกาะกันอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีเวลาตายคุณก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างใช่ไหมว่า อ๋อ เฮ้ยคุณโดนระเบิดแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ interact กับโลกใบนี้อีกแล้วคุณก็เคลียร์ทุกอย่างว่ามันมัน hook มัน attach กับอะไรอยู่ อันนี้ผมไม่เคลียร์ครับพอผมไม่เคลียร์ <laughs> ตัวเราที่มาเกาะกับโมเดลนี้ ก็เลยเกาะกันไปเป็นทอดๆ <laughs> แล้วสำคัญคือ <laughs> เขาผมเขียนโค้ดมาถูกแล้วครับบอส ก็เวลาเอา object ลงไปใส่รถก็ก็เก็บใส่รถถูกต้องแล้วบอส เพียงแต่ว่า object นี้แอนิเมชันมันไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง เขาไม่ได้ทำ object พิเศษไงว่าคนนั่งรถเข็นน่ะต้องเป็นคนคลาสคนพิการเข้าใจป่ะเขาก็ใช้คลาสคนธรรมดา ซึ่งเวลาคนธรรมดาโดนต่อยก็ต้องวิ่งหนีถูกป่ะ เฮ้ยผมทำผิดตรงไหนอ่ะคนธรรมดาโดนต่อยทำไงเยอะเยอะเยอะลุกขึ้นมาแบบเออเยอะเยอะถูกแล้วดิ
Get heated.
โอ้ สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเป็นไงฮะ เอ้ย บอสครับทำยังไงเราจะยัดโมเดลลงลงลงไปในตู้ได้ครับ โมเดลตัวมันใหญ่กว่าตู้ไม่หายไปเลย พอมันพ้นขอบปุ๊บทำลายทิ้ง very good <laughs> โอ้ my
Welcome to the city of gunk dreams.
Welcome เฉย ระบบตำรวจเนี่ยมันทำดีกว่านี้ได้นะ เป็นเกร็ดแล้วกัน อย่างเกมที่เป็น Open World จริงๆ เกมที่ทำได้ดีอย่างเช่น Far Cry ที่ Object หรือ เอ็น พี ซี หลายๆแบบนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กันนะ อย่างเช่นถ้าเราดู Far Cry โฟร์ มันก็จะมีพวกแบบ เสือสัตว์ป่าใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกโจรใช่ไหมครับ ซึ่ง Entity สอง สองอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่พวกเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราโยนเนื้อไปใส่โจร อยู่ดีๆเสือแม่งก็จะกระโดดใส่โจรเว้ย ซึ่งมันเป็น interaction ที่แบบอะไรอย่างนั้นนะครับ ใน จี ที เอ ก็คือแบบเดียวกัน ตำรวจกับประชาชนกับกับกับแก๊งฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ ตำรวจเนี่ยถูกเขียนมาเพื่อให้ตอบสนองกับอีเวนท์ที่มีการตีกันยิงกัน ไม่ว่าใครจะยิงใครก็ช่าง เช่นใน จี ที เอ เนี่ยมีคนอีกฝั่งตรงข้ามยิงเรา ตำรวจก็ไปใส่นั่นนะ ใส่นัวไอ้นั่น ถูกไหมครับ เพราะว่าตำรวจต้องตอบสนองกับความรุนแรง ถ้าเกิดเราไปใส่นัวคนอื่น ตำรวจก็ยิงเราใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าระบบเขาเขียนมาว่าตำรวจจะ react กับมึงแค่คนเดียวบนโลกใบนี้ <laughs> วิ่งไปหาตำรวจ
Don't do it again.
ตำรวจ ตำรวจอะไรเนี่ยกดยา เอ๊ะ ยิงตำรวจด้วยไอ้สัตว์ ตำรวจโดนลั่นไปด้วยเมื่อกี้ คลิปนี้เป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วผมลั่นมาก ดู
Well, well, looks like fortune favors the stupid, too. Now what?
I'm gonna ask for a refund.
<laughs> ผมอธิบายได้ผมผมอธิบายได้ คือลิฟต์มันเลื่อนลงเข้าใจป่ะ แต่แต่ตำแหน่งของพี่คีนูอ่ะ มันไม่ได้ติดกับลิฟต์มึงเข้าใจเปล่า พี่คีนูเขายืนตำแหน่งเดิม แต่ลิฟต์มันเลื่อนลง เราก็เลยเห็นพี่คีนูลอยขึ้น หลักฟิสิกส์ง่ายๆ เนี่ยคือลิฟต์เราอ่ะขยับลง ตัวพี่เขายืนอยู่ที่เดิม คือคีนูมันเป็นตัวละคร เข้าใจว่าอันนี้ความเข้าใจผมนะครับมันเป็นตัวละครในจินตนาการ ซึ่งมันไม่ควรที่จะ react กับระบบฟิสิกส์บนโลกใบนี้ถูกไหม มันก็เลยไม่ได้ react กับทุกระบบรวมไปถึงแรงโน้มถ่วงด้วย พี่เขาก็เลย <laughs> ถูกทิ้งไว้ข้างบน
Ask for a refund.
แมว ถูกแล้วครับนาย ทุกคนบอกว่าเวลาเล่นเกมนี้ ตอนที่มันไม่ bug อ่ะ มันเป็นเกมที่สนุกมากนะ โดยเฉพาะ mission ต่างๆ อันนี้ ถ้าเกิดคนดูอาจจะช่วยกัน confirm หน่อยว่ามันมันสนุกไหม ผมเองอ่ะเดี๋ยวรอลดราคาเลย bug พวกนี้เนี่ยจริงๆ เจอเราอาจจะเจอบ้างไม่เจอเยอะขนาดนี้หรอกมั้ง ถ้าเกิดเล่นเอง แต่ว่าพอเอามาเรียงต่อกันต่อกันแล้วเนี่ยมันก็เลยดูแย่ไปหน่อย โดยรวมแล้วมันก็ยังเป็นเกมที่โอเค ไม่ไม่ได้แบบหายนะอะไร ไม่เหมือน Watch Dogs ก็เห็นใจคนที่แบบกูซื้อคอมเครื่องละแสนเพื่อมาเล่น Cyberpunk อันนี้ผมเอามาคุยให้ฟัง ผมเองไม่เคยไม่ไม่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้นั้น ผมพูดอะไรมากไม่ได้ ผมแค่พูดในมุมมองของ ว่า bug ที่ผมเห็นเนี่ยผมพอจะเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านหลังบ้านดังนั้นวันนี้ก็หวังว่าคนจะได้ความรู้กันไปบ้างนะเรื่องของ game development นะครับว่าเทคนิคต่างๆที่ game dev ใช้หลอกตา player นะครับมันมีทุกอย่างคือภาพลวงตาทั้งนั้นที่เราเห็นในเกมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำสมจริงทุกอย่าง เพราะไม่อย่างนั้นมันเปลืองนะคิดว่า optimize ได้ไหมโอ้ได้แน่นอนยากหรือง่ายแค่นั้นเองอยู่ที่ว่าเขาเขียน engine มายังไงอยู่ที่ว่าเขาออกแบบระบบข้างหลังมายังไงนะครับถ้าออกแบบมาดีเนี่ยมันมันปรับนิดเดียวมันได้แล้วถ้าออกแบบมาไม่ดีก็แย่หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแก้ระบบหนึ่งระบบนี้เสือกเป็นระบบพื้นฐานของอีกระบบหนึ่งเพราะมันพันกันยุ่งเหยิงไปหมดมันก็จะพังกันหมดนะครับบางเรื่องก็แก้ไม่ได้อันนี้เป็นปัญหา engineering คลิปนี้มีสปอนไหมไม่มีครับไม่มีนายทุนขอเป็นนายทุนหน่อยไม่ไม่เป็นนายทุนก็ทำอะไรที่มันฟรีก็ได้กด sub ใน YouTube sub ยังให้กด follow อะไรอย่างงี้นะครับเราจะได้เจอกันไลฟ์หน้าเนาะตามนั้นนะครับแค่กดไลค์กดแชร์คุณก็ถือว่าช่วยสนับสนุนผมแล้วนะโอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากแล้วก็เจอกันมีอะไรจะประกาศไหมไม่มีอาทิตย์หน้าก็มาปกติ